ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz นะครับวันนี้ Tractor BOYz ก็มาขอนำเสนอเรื่องราวดีๆความรู้ดีเกี่ยวกับวงการของ รถแทรกเตอร์อีกหนึ่งครั้งนะฮะรอบนี้ไม่มีสคริปต์ไม่ได้ทำสคริปต์มาเลยแต่ว่ามันเป็นอะไรที่คิดอยู่ในหัวมา ซึ่งมันจะพูดมันจะรู้สึกว่าบ่อยขึ้นแล้วมันก็จะจำได้ครับก็เลยหลังๆไม่ได้ทำคลิปก็ไม่ค่อยจะมีสคริปต์บางทีอาจจะมีแค่เรียงลำดับว่า1 2 3 4แค่นั้นเองนะ ฮะและรอบนี้นะครับผมก็จะมาคุยในเรื่องของ อุปกรณ์ นะฮะเครื่องมือ อุปกรณ์ต่อพ่วงหรือ Equipment นั่นเองที่แพงที่สุดที่ติดอยู่ในรถแทรกเตอร์ว่าเป็นอะไรนั้นมาติดตามชมในคลิปกันได้เลยนะครับผมก่อนอื่นนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Tractor BOYz ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับ Line OA ของช่อง Tractor BOYz นะฮะ ขึ้นไว้อยู่ด้านล่างนะครับว่า ขายอะไรของรถแทรกเตอร์ John Deere ขายชุดหัวฉีดผสมอากาศแล้วก็อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับ เครื่องมือ การเกษตรนะฮะก็ ลอง add เข้าไปดูครับช่วงนี้ผมจะเป็นคนตอบ เกือบจะ 100% ก็เข้ามาพูดคุยกับผมใน Line OA นี่นะฮะในช่องคอมเมนต์ YouTube ก็ไม่ค่อยได้ตอบเท่าไหร่แต่ถ้า add มาใน Line OA นะฮะก็จะได้พูดคุยกับผมในเรื่องของรถแทรกเตอร์บ้างอื่นๆข่าววงการเกี่ยวกับรถแทรกเตอร์ต่างๆนานาก็เข้ามาคุยกันได้ครับที่ Line OA @TractorBoy อย่าลืมเติมแอดด้วยนะฮะเข้าเนื้อหากันดีกว่านะครับเดี๋ยวมันจะเลยเถิดกับคลิปไปมากกว่านี้หลายคนอาจจะคิดว่าเครื่องมืออุปกรณ์ของรถแทรกเตอร์ที่มันแพงๆเนี่ยมันต้องเป็นชิ้นที่แบบว่าใหญ่ ยาวใหญ่ยักษ์แล้วก็ทันสมัยมากๆมีระบบนู่นนี่นั่น ติดไว้มากมายอาจจะเป็นผานไถอาจจะเป็นเครื่องปลูกอาจจะเป็นเครื่องหว่านอาจจะเป็นตัวพรวนดินหรือจะเป็น power harrow หรืออะไรต่างๆนานาแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับท่านผู้ชมในวันนี้นั่นก็คือสิ่งที่มันแพงที่สุดที่อยู่ในรถแทรกเตอร์ที่จริงแล้ว นั่นก็คือเครื่องพ่นสสารต่างๆผมไม่อยากใช้คำว่าพูดว่าเครื่องพ่นยาเพราะว่ามันพ่นได้ทุกอย่างที่มันเป็นสาร ที่มันเป็นของเหลวนะฮะมันพ่นได้ทุกอย่างมันสามารถฉีดลงไปได้ทุกอย่างหรือเอาพูดง่ายๆดีกว่าเครื่องฉีดยานั่นแหละเอาเครื่องฉีดยาแล้วกันครับมันง่ายดีกับวงการของบ้านเราแต่ผมก็ไม่ค่อยอยากจะพูดคำนั้นแต่เพื่อให้เพื่อนๆได้เข้าใจผมจะใช้คำว่าเครื่องฉีดยา ทำไมเครื่องฉีดยาถึงแพงที่สุดของตัวรถแทรกเตอร์สิ่งที่แพงในที่นี้คือไม่ใช่ตัวอุปกรณ์ ที่มันแพงแต่คือสิ่งที่คุณเอามาใส่ในอุปกรณ์ชิ้นนี้มันมีมูลค่าตลอดเวลานั่นเองนะฮะ ใครมาคุยใน Line OA เนี่ย Line OA มันก็จะเด้งกรึ๊งขึ้นมานะฮะ สิ่งที่บอกว่ามันเอามาเติมในเครื่องมือตัวนี้มันเติมอยู่ตลอดเวลาคือถ้าไม่เติมมันก็ทำงานไม่ได้ดังนั้นคือการเติมคือการใส่เงินเข้าไปในตัว ขออนุญาตปิดเสียงก่อน การเติมเนี่ยการเติมของสสารทั้งหลายที่เข้ามายังเครื่องนี้นั่นคือการใส่เงินของท่านแล้วเอาไปลงยังดิน นั่นทำให้ว่า ละอองทุกหยดหรือน้ำทุกหยดอะไรต่างๆนะที่ลงไปผ่านเครื่องตัวนี้มันคือมูลค่าของตัวเงินมันเป็นไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนเล็กหรือเงินก้อนใหญ่มันก็คือเงินทั้งนั้นนะฮะ มันก็คือเงิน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 อย่างเดียวเลยและเครื่องมือชิ้นนี้นะฮะมันก็เป็นเครื่องมือที่ ต่างประเทศเขาให้ความสำคัญกับมันมากๆเพราะว่าด้วยโควต้าในการฉีดสารเคมีสมมุติเขาฉีดสารเคมีด้วยโควต้าที่การฉีดสารเคมีของเขาเนี่ยมันจำกัดมาก ทุกหยดทุกละอองของเขาจึง มีคุณค่ามากๆนะฮะไม่ใช่เขาไม่มีตังค์ซื้อนะเขามีตังค์ซื้อแต่ว่าขอบเขตในการใช้น้ำยาเคมีตัวนี้ของเขามันมี เขาใช้ได้เต็มที่กี่ลิตรเนี่ยใช้เต็มที่สมมติ1,000 ลิตรเงี้ยเต็มที่สำหรับสารเคมีตัวนี้ถ้าเกิน1,000 ลิตรปุ๊บเขาก็ทำไม่ได้ เพราะมันเกินโควต้าของเขา นั่นจึงทำให้ ต่างประเทศเนี่ยเขาจึงให้ความสำคัญเกี่ยวกับเครื่องพ่นยา มันก็สรุปเลยเลยกันว่าเครื่องมือที่มันแพงที่สุดเนี่ยมันก็คือเครื่องพ่นยานั่นเองเพราะว่ามันต้องคอยเติมเอาเงินของคุณเนี่ยเข้าไปในถังพ่นตัวนี้เติมเรื่อยๆเติมทั้งสารเคมีไม่ว่าจะเป็นสารเคมีปุ๋ยชีวภาพหรือปุ๋ยอะไรก็แล้วแต่ซึ่งทั้งหมดทั้งสิ้นมันคือ เงินล้วนๆแล้วลงสู่พื้นดินนะครับมันก็เลยเป็นว่าสมมุติรอบนี้ถังนี้500ถังนี้ 1,000ถังนี้300มันก็คือเงินพอมันเติมเข้าไปเรื่อยๆมูลค่าของเครื่องนี้มันก็เลยเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับมันเป็นสิ่งที่แบบว่าหลายๆคนค่อนข้างในต่างประเทศเขาจะค่อนข้างไม่ใช่ค่อนข้างผมเรียกเขาว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาให้ความสำคัญในจุดนี้มากๆเพราะ การสูญเสียทุกละอองของเขาเนี่ย มันคือเงินดังนั้นมันจึงก่อเกิดเทคโนโลยีใหม่ๆของเจ้าตัวเครื่องมือเหล่านี้ขึ้นมา ผมบอกได้เลยว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มันโคตรโชคดีเลยที่มีอุปกรณ์ต่อพ่วง ราคาถูก มากๆผมเห็นลูกค้าหลายท่านที่มีความเข้าใจว่า ตัวอุปกรณ์เนี่ยมันต้องถูกกว่าตัวรถมากๆสิ ตัวอุปกรณ์เนี่ยมันต้องถูกกว่าตัวรถแบบสุดๆไปเลยอะไรเงี้ยเราซื้อผานไถในราคา 30,000 40,000 50,000 60,000 เราซื้อใบมีดหน้าชุดหนึ่งก็ประมาณ 40,000 50,000 60,000 70,000 แต่ ผมแปลกใจที่ว่าคนไทยยอมรับไม่ได้กับเครื่องมือที่มีเครื่องมือและอุปกรณ์ที่มันมีราคาสูงเกินกว่า 100,000 บาท มันเป็นอะไรที่ตัดสินใจยาก เพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่าประเทศไทยโชคดีมากที่มีอุปกรณ์ต่อพ่วงที่ราคาถูกมากบอกเลยบางชิ้นของอุปกรณ์ต่อพ่วงในต่างประเทศนั้น มีมูลค่าแพงกว่าตัวรถอีกด้วยซ้ำนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นถังพ่นยาของเมืองนอกเนี่ยถังเล็กๆธรรมดาเนี่ย บางตัวเป็นล้านกว่าบาทเลยนะครับ บ้านเราซื้อกันซื้อขายกันบางทีหลักหมื่น ไม่กี่หมื่น หรือหลักแสน แสนนี่ก็คือแสนกว่าๆเองนะฮะมันไม่ใช่กี่บาท แต่ทีนี้เมื่อเปรียบเทียบกับต่างประเทศที่มี ตัวอุปกรณ์ที่มีราคาสูง แต่ถังของเขามันก็มี option นู่นนั่นนี่มากมายที่สามารถทำให้ตัวน้ำยาทุกหยดของเขาทุกละอองของเขาเนี่ยมันเกิดคุณประโยชน์ได้เต็มที่และสูงที่สุดนั่นเอง ก็ ดีใจครับ <laughs> ที่ประเทศไทยมีอุปกรณ์ต่อพ่วงที่ราคาถูกมาก ผานไถอันละไม่กี่บาทนะฮะของเมืองนอกนี่ผานไถเนี่ยหลักแสนนะครับ หลายแสนด้วยนะครับ ไม่ใช่ถูกๆนะฮะบ้านเรา CNT คายเฮงหลีหรือ TT First หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ราคาถูกมากนะฮะแนะนำด้วยครับเนี่ยครับ <laughs> สุดท้ายก็ขายของของตัวเองฮะชุดหัวฉีดนะครับ ชุดกันน้ำหยดทำไมถึงต้องมีตัวกันน้ำหยดก็เพราะว่ามันกันน้ำหยดไง เวลาท่านถ้าสมมติคนพ่นยาหลาย ๆ ทั้งหลาย ก็จะรู้ซึ่งดีว่าเวลาเราเดินทาง เวลาเราไม่ได้พ่นน้ำพ่นยาเนี่ยมันก็จะมีน้ำหยดติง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 ตรงที่หัวฉีด ดังนั้นตัวนี้ก็เป็นเสื้อกันน้ำหยดนะครับ มีหลากหลายรูปแบบให้ท่านได้เลือกนะครับ รวมถึงหัวฉีดผสมอากาศนะครับ ถ้าท่านใดสนใจ ทั้งมีทั้งพัดเดี่ยวพัดคู่หัวปะทะ อื่นๆ มากมายแบบเซรามิกท่านใดสนใจก็ลองติดต่อมาที่ Line OA มาพูดคุยกันถึงข้อมูลว่าทำไม ผมหรือท่านทั้งหลายต้องมาใส่ใจในเรื่องของเกี่ยวกับ หัวฉีดผสมอากาศด้วย ในเมื่ออันที่ใช้อยู่มันก็ใช้ได้ แต่ผมบอกเลยว่าถ้าท่านหันมาใช้สิ่งเหล่านี้ที่ในมือผมมีอยู่นี้ ผมบอกเลยว่าท่านจะประหยัดเงินของตัวท่านไปได้อีกเยอะครับ ถ้าเราใส่ใจเราทั้งประหยัดทั้งเงิน ประหยัดทั้งสิ่งแวดล้อม แล้วก็ลดการทะเลาะเบาะแว้งกับพื้นที่ด้านข้างของท่านด้วยนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Tractor BOYz ด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมครับ Line แอดของ Tractor BOYz ด้วยจ้ะ คลิปนี้สาระไหม ก็อาจจะมีสาระนะฮะ ก็ลองดูนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ